แดดแดดตรงไร
ซอกระโมหง ซอกระโมน่ะ มันแน่สวยตั้งละบอนมันแน่ยังบุงไก่เอ็นตุกก็ได้เนี่ยพอทุกที ว่ามื้อนี้เฮามาลินตาดเลาะพี่น้อง หุงเอ้ยหุงเอ้ยหุงเอ้ย ปอหุมอตีหุมอหุง ซอดอปอมคำเฮือง ซอดอไม่อมดื้อได โม แต่ว่ามื้อนี้เฮามาลินตาดเนาะพี่น้องเนาะ ตาดเลาะ มื้อนี้อยู่ อ้าวฝนสิตกแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า ฟ้าฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ตาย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  ฝนตกแล้วพี่น้อง อ๋อ ขึ้นขึ้นขึ้น ฝนตกแห้งพี่น้อง โอ้ ตายตกแห้งอีหลี เลยระบายเด้ออำเฮ้ย เอาไปก่อน อ๋อ โอ้ เปียก เออ เสือคอย พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อมาส้นเด้อ เอาหมดเลยรับอยู่ ไอ้มาตายแต่ไร
ใช่กระหมูเลย
ไอ้กรมมากรมก็ตายแต่ไรก็ไปอัดวีโล เข้ามาเข้ามา อ่า โดนพระเจ้าล็อกมา คือซอยนะ สองสั้นอีกครั้งนะ มันมันไหลมันไหลสาเด้ คันมันมันสูงแล้วมันไหลไวมันก็สิบ่ย่อย
เอาไปเดินนั่นก็มีแหละ
เต้นนั่นแล้วผมไม่กล้านะผมมีไพ่เต้นตอนนั้น
เนาะ เอาคือบ่มีคนเข้า
ว่าอยู่
เออนะ เต้นน่ะนะ เนาะโอ้ เปียก เปียก จักไผไปใส่แน่ล่ะบ่จัก โอ้ปวดขาเลยพี่น้องเอ้ย พัก โอ้
มันจะไม่กระตกหรอ
ตกนะ
เมื่อวานนี่ก็ตกบ่เมื่อวานนี่
บ่บ่
เออ
ตกมื้อนี้แหละ
เห็นตอนมาอันตกแถวท่าแตง แม่นแถวนี้เห็นบ่ตก มันมีลมเด้บัดนี้มันก็แล่นมาเลยฝน
โอ้ยจังหาไม่กระแดกที่ดอก
ผัดปักซองเพิ่นบ่ตก
ตอนเช้า
บรรยากาศ โอ้ยบ่ทันได้อาบน้ำซ้ำ
ได้แล้ว
เอาคำเมือง ก็มาอยู่ในตะกูอีกยาจะบ่ ภาษาโยภาษาโยตีแกกระเด็นกลับ
ก็ก็ มันไงแล้ว
สอง สองเทื่อแล้ว
ไม่ยัง